เริ่มต้นทริปใหม่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เรากำลังเดินทางไปที่สะเดาจังหวัดสงขลานะคะ กล่องละ 10 บาท ใดๆก็คือคนรีวิวฉ่ำมากนะคะก๋วยเตี๋ยวราชบุรีเราก็ต้องลองนิดนึงนะคะทริปนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเรากำลังจะเดินทางจากจังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วเราก็จะไปที่สะเดาสงขลาไปหาคุณป้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปยังปีนังมาเลนะคะ แล้วก็สิงคโปร์ค่ะ นี้รถไฟมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปรถไฟนะคะ รถไฟนอน และเดี๋ยวเราจะไปรีวิวก๋วยเตี๋ยวที่เราเพิ่งซื้อมากันค่ะ
ที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี และขบวนที่4ทางสถานีสุไหงโกลกและ
รถไฟนอนนะคะ ที่นี่ก็จะมีอ่างล้างหน้า มีน้ำ มีแก้วให้นะคะ มีไฟสามารถเปิดปิดในห้องได้นะคะ แล้วก็สามารถชาร์จแบต เสียบชาร์จแบตได้ด้วยค่ะ เราขึ้นรถไฟนะคะ ที่สถานีราชบุรีประมาณ 6 โมงเย็นค่ะ แล้วก็จะถึงสถานีหาดใหญ่นะคะ เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้านะคะ
ไป ประดังต่อ
จะพ่วงชั้น3อีกคันหนึ่ง
มาค่ะ ได้เวลาชิมก๋วยเตี๋ยวราชบุรีในราคา 10 บาทนะคะ แสงสวยนะ 10 บาท กลมกล่อมนะ สิ่งที่ควรพกมาก็คือทิชชู่นะคะ เพราะว่าในตู้นอนไม่มีทิชชู่จ้า ระหว่างนี้เราก็จะรีวิวอุปกรณ์ในนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็มีไฟที่สามารถเปิดปิดปรับระดับได้นะจ๊ะ มีถุงขยะให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เรามีที่จับนะคะ อยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ แล้วก็มีบันไดค่ะ เหยียบขึ้นมาได้เลย แล้วตรงนี้ก็มีที่จับอีกนะ สามารถจับได้ แล้วก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน สามารถนอนได้เลยแท้แดงสุดยอด
และชั้นบนนะคะ เราก็สามารถนั่งทำงานได้โดยที่หัวไม่ติดนะจ๊ะ ก็ขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละคนด้วยนะ มาค่ะ ได้เวลารีวิวห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ คิดว่าสะอาดเลยนะคะ ในความคิดเห็นของเรานะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สามารถอาบน้ำได้เลย ล้างมือ แล้วก็กด flush นะคะ เวลาใช้ทำธุระเสร็จ มีทิชชู่ในห้องน้ำให้ด้วย เลิศ หลังจากนั้นเราก็นอนนะคะ แป๊บเดียวค่ะ นี่คือ 6 โมงเช้าค่ะ
สั่งข้าวสั่งน้ำ